กุ้ง ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่อีหลีค่ะทุกคน แล้วมันสดมากแล้วเนื้อตัวนี้ไงคือเนื้อแน่นๆมันเด้งแห้ง เนื้อแน่นๆเด้งๆเลยอ่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับช่อง Giftza Channel มากินตำบักหุ่งซุเบิงค่ะทุกคน อร่อย สิ่งใหญ่มันเป็นแค่หมูติดมันค่ะทุกคน ตำบักหุ่งค่ะ ใส่มือแล้วเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะ บ่แม่นว่าบ่ค่อยได้ลงดอกเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดงาน เข้ากะเนาะเลิกงานมาก็บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิป เลิกงานมาก็กินข้าวกินแล้วก็อาบน้ำนอนค่ะ ตอนนี้วันหยุดก็เลยได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะมากินส้มตำกันค่ะ นี่ใส่หอยนำ หอยเชอรี่ ใส่หอยเชอรี่ด้วย แคบหมู เอาแคบหมูมาใส่ไว้นะ แซ่บค่ะ นัวๆไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ มีกุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ กุ้งสดตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ จิ้มจิ้ม อร่อย กุ้งตัวใหญ่แห้งกินคำเดียวบ่เบิด กุ้งสดตัวใหญ่แห้งค่ะ เจ้าสิกินอีหยัง วันว่างก็ได้กินแต่ส้มตำ คือยังบ่ออกกินแต่ส้มตำบ่ส้มตำหมูกระทะกับชาบูจั่งซี้ค่ะ วิถีคนอ้วน วิถีคนอ้วนกินแต่แนวอ้วนๆ กุ้ง ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่อีหลีค่ะทุกคน แล้วมันสดมากแล้วเนื้อตัวนี้ใหญ่คือเนื้อแน่นๆมันเด้งแห้ง เนื้อแน่นๆเด้งๆเลยอ่ะ มันแน่น จับเธอเดี๋ยวบ่ขาด อยากจะนั่งฝนตกล่ะ บัดยามเฮาหยุดเด้ บัดยามเฮาหยุดนอนอยู่ห้องซื่อๆมันบ่ตกเด้ ปล่อยให้มันตกเอาบรรยากาศ นอนแซ่บๆหั่นดอกวันหยุด บ่ตกจ้ะ แต่ตั้งแต่วันหยุดมันก็ตก มื้อเฮาสิซักผ้า มาค่ะทุกคนแซ่บๆเลย หอยใหญ่ๆเลยค่ะพี่ๆ โอ้ยมันบ่โฟกัสหอยนี่ ตัวเบิ่มเทิ่มเลย หอยกระลวกเลยค่ะ หวานค่ะ จ้วยๆเลย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนำด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ อื้อหือ แซ่บ สามารถติดตามน้องได้ในเพจ Giftza Channel เพจ Facebook หรือว่าจะเป็นติดตามในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ YouTube ก็มีค่ะ TikTok ก็คือ กิ๊ฟซี่รีวิวค่ะ อีหลารีวิวแคบหมูไว้หลายแฮงเพราะว่าอันนี้มักเองส่วนโตค่ะบ่ได้ซื้อมากินเองอร่อยค่ะ ก็เลยบอกต่อนะคะ อร่อยอีหลี ตอนนี้อยู่หม้องเฮ็ดงานมีแต่คนถามค่ะ แคบหมูมันคือห่อใหญ่แท้ ตกใจถุงแคบหมูแฮงมันใหญ่อีหลี อันนี้ถุงขนาดไซส์550 กรัมค่ะ หรือประมาณครึ่งกิโลนะคะ นี่น้องซื้อมาไว้ห้องติดห้องไว้เป็นของไอเทมติดบ้านไปแล้วค่ะ กินทั้งผัวทั้งเมียนะคะ กินกับมาม่ากินกับอิหยังก็แซ่บค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย